หากพูดถึงงานศิลปะแบบโรมัน คงยากที่จะไม่กล่าวถึงอิทธิพลของศิลปะกรีกที่ผสมผสานกันอยู่ นอกจากนั้นก็ยังได้รับอิทธิพลจากอียิปต์ อีตรัสคาน และเผ่าต่างๆในอิตาลี รวมทั้งจากดินแดนบางส่วนในเมโสโปเตเมีย ท่ามกลางอิทธิพลเหล่านี้ โรมก็ยังมีวิวัฒนาการเฉพาะตัว ยกตัวอย่างเช่น ในพื้นที่ต่างๆที่ยึดครอง และขั้นตอนทางคณิตศาสตร์อย่างแม่นยำ ศิลปะโรมันมีมาตั้งแต่พุทธศักราช 340 ถึงพุทธศักราช 870 ปี แบบอย่างศิลปะโรมันนั้นปรากฏลักษณะชัดเจนในช่วงพุทธศตวรรษที่ 4 เรื่อยมาจนกระทั่งประมาณพุทธศักราช 1040 โดยในช่วงเวลาให้หลังนั้นได้เปลี่ยนสาระเรื่องราวใหม่เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับศาสนาคริสต์สืบต่อกันมาอีกเป็นเวลานานจนกระทั่งเมื่อกรุงคอนสแตนติโนเปิลได้กลายเป็นเมืองหลวงใหม่ของจักรวรรดิโรมันในปีพุทธศักราช 870 ทำให้สมัยแห่งโรมันต้องสิ้นสุดลง แหล่งอารยธรรมสำคัญของโรมันคืออารยธรรมกรีกและอีทรัสกัน ด้านจิตรกรรมของโรมัน จิตรกรรมของโรมันนั้นอาศัยการค้นคว้าข้อมูลจากเมืองปอมเปอี สตาบิเอ และเฮอร์คิวเลมุน ซึ่งถูกถล่มทับด้วยลาวาจากภูเขาไฟวิสุเวียส เมื่อพุทธศักราช 622 และถูกค้นพบในสมัยปัจจุบัน จิตรกรรมฝาผนังประกอบด้วยแผงรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ซึ่งมักเลียนแบบหินอ่อน เป็นภาพทิวทัศน์ ภาพคน และภาพเกี่ยวกับสถาปัตยกรรม ที่มีการใช้แสงเงา และกายวิภาคของมนุษย์ชัดเจน เขียนด้วยสีฝุ่น ผสมกับกาวน้ำปูน และสีขี้ผึ้งร้อน นอกจากการวาดภาพ ยังมีภาพประดับด้วยเศษหินสีหรืองานโมเสก ซึ่งใช้กันอย่างกว้างขวางทั้งบนพื้นและผนังอาคาร ประติมากรรมของโรมันนั้นได้รับอิทธิพลมาจากชาวอีทรัสกัน และกรีกยุคเฮเลนิสติก แสดงถึงลักษณะที่ถูกต้องทางกายภาพเป็นภาพอุดมคติที่เรียบง่าย แต่ดูเข้มแข็งมาก ประติมากรรมอีกชนิดหนึ่งที่เป็นที่นิยมคือประติมากรรมรูปนูน เรื่องเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ มีรายละเอียดและเรื่องราว เหตุการณ์ถูกต้องชัดเจน ประติมากรรมโรมันในยุคหลังๆ เริ่มเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับพิธีกรรมทางศาสนามากเป็นพิเศษ วัสดุที่ใช้สร้างประติมากรรมของโรมันนั้นมักถูกสร้างขึ้นจากขี้ผึ้ง ดินเผา หิน และสำริด สถาปัตยกรรมโรมันได้แก่ อาคารต่างๆ ส่วนมากเป็นรูปทรงพื้นฐาน วัสดุที่ใช้สร้างอาคารได้แก่ ไม้ อิฐ ดินเผา หิน ปูน และคอนกรีต ซึ่งชาวโรมันเป็นชาติแรกที่ใช้คอนกรีตอย่างกว้างขวาง และพัฒนารูปแบบออกจากระบบเสาและคาน ไปสู่ระบบโครงสร้างวงโค้ง หลังคาทรงโค้ง หลังคาทรงกลมลอยได้ และหลังคาทรงโค้งกากบาท มีการนำสถาปัตยกรรมที่สำคัญของกรีกทั้ง3แบบมาเปลี่ยนแปลงและปรับปรุงให้วิจิตรบรรจงขึ้น ชาวกรีกใช้เสาเป็นส่วนหนึ่งของโครงสร้าง แต่ชาวโรมันนั้นมักจะเพิ่มการตกแต่งลงไป โดยไม่คำนึงถึงผลประโยชน์ทางโครงสร้างเท่าไหร่นัก สำหรับเสาของกรีกจะเป็นท่อนๆ นำมาวางซ้อนกันต่อขึ้นไป แต่เสาของโรมันจะเป็นเสาหินแข็งสูงใหญ่ท่อนเดียวตลอด รูปแบบอนุสาวรีย์ที่พบมากของโรมันคือ ประตูชัยเป็นสิ่งก่อสร้างตั้งอิสระประดับตกแต่งด้วยคำจารึกและรูปนูนบรรยายเหตุการณ์ที่เป็นอนุสรณ์สถาปัตยกรรมที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งของโรมันคือสะพานส่งน้ำซึ่งใช้เป็นทางส่งน้ำจากภูเขามาสู่เมืองต่างๆของชาวโรมัน มีการควบคุมทำเลที่ตั้ง การจัดภูมิทัศน์อย่างพิถีพิถัน มีการสร้างลานชุมนุมชาวเมือง โรงมหรสพ หรือสนามกีฬา โรงอาบน้ำสาธารณะ และอาคารที่พักอาศัยต่างๆ เป็นจำนวนมาก ภายในอาคารมักประดับด้วยหินอ่อน และประติมากรรมแกะสลักตกแต่งอย่างสวยงาม